สวัสดีค่ะ พบกับส้มและช่อง Zodiaclady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงเรื่องดาวเสาร์ย้ายค่ะ ต้องบอกก่อนว่าดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ ที่ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบ กับทุกราศีเวลาย้ายนะคะ เนื่องจากว่าดาวเสาร์อยู่ที จะอยู่ประมาณสองปีครึ่งอ่าแล้ววันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะ ดาวเสาร์กำลังจะย้ายและจะอยู่ไปจนถึงต้นประมาณต้นต้น มีนา ปีหกสิบห้าก็เรียกได้ว่าอยู่กับเราอีกสองปีกว่าเลยนั่นเองค่ะ คราวนี้เวลา คนเขาพูดถึงดาวเสาร์มักจะพูดว่า ทายโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะคะ คราวนี้พอคนฟังปุ๊บก็จะคิดว่าเฮ้ยมันน่ากลัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ ส้มจะมาพูดถึงแง่ดีๆที่ดาวเสาร์เขาก็สามารถมีให้เราได้นะคะ และในการย้ายของดาวเสาร์ครั้งนี้นะคะ เขาจะไปอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือผลดีต้องมีเข้ามาบ้างแน่นอนค่ะมานะคะ เรามาเริ่มกันที่ราศีต่อไปเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือราศีสิงห์ นั่นก็คือราศีสิงห์ต้องบอกก่อนว่าอันนี้พยายามจะทายดีแล้วนะก็ก็ได้ประมาณนึงเนาะเพราะว่าสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ พี่สิงห์ของเรา ดาวเสาร์นะคะ ได้ย้ายไปอยู่ที่ภพอริ ก็ไม่ต้องพูดมากเนาะตามชื่อเลย ก็เรียกได้ว่าอีกสองปีกว่าต่อจากนี้นะคะ ชีวิตของพี่สิงห์ก็ได้สู้สมใจ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคเยอะแยะมาให้ฝ่าฟันค่ะ แต่บอกก่อนว่ารอดนะจ๊ะ ยังไงก็สู้ได้ ยังไงก็ชนะ ศัตรูและอุปสรรคแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับพี่สิงห์นะคะ อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องรอบๆตัวอย่างเช่นการเงินอะไรอย่างนี้ไว้นิดนึงก็ดีนะคะ แต่อย่างที่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ เรามาพูดถึงราศีต่อไปกันดีกว่า นั่นก็คือราศีกันย์ราศีของแม่หมอนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ต่อจากนี้ไปอีกสองปีครึ่ง การที่ดาวเสาร์ย้ายนะคะ มาอยู่ที่ภพปุตตะ ซึ่งแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แปลความหมายได้ว่าในช่วงสองปีกว่าต่อจากนี้นะคะ ชาวราศีกันย์อาจจะมีจ็อบพิเศษเพิ่มขึ้น หรือว่ามีการเริ่มต้นโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ และสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาขายขนมจีบในช่วง ปีนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วนะคะ แล้วอยากจะมีโอกาสมีลูกนะคะ ในช่วงสองปีต่อจากนี้นะคะ ให้เล็งไว้เลย มีโอกาสมี บุตรแน่นอนค่ะ แล้วก็มีอะไรทิ้งท้ายอีกไหมอ่ะสำหรับชาวราศีกันย์ คิดว่าจบแล้วเนาะก็ ประมาณนี้นะคะ ต่อมา ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ราศีต่อไปนั่นก็คือราศีตุลนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ดาวเสาร์ได้โคจรย้ายมาอยู่ที่ภพพันธุนะคะ ภพพันธุแปลว่าอะไรเอ่ยภพพันธุแปลว่าเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคง ครอบครัวและทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆเป็นต้นนะคะ คราวนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในเมื่อดาวเสาร์ย้ายมาอยู่ที่ภพพันธุก็แปลตามนั้นได้เลยค่ะ ว่าในช่วงสองปีต่อจากนี้นะคะ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มันมีเอี่ยวๆกับความมั่นคงในชีวิต อาจจะหมายความว่า วางแผนชีวิตให้มั่นคงขึ้นในด้านของความรักนะคะ อาจจะมีการเซตเทิลที่มั่นคงมากขึ้นสำหรับคนที่มีแฟนอาจจะมองอนาคตมากขึ้น ในด้านของสิ่งรอบตัวนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การทำธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านรถ อย่างเช่นซื้อบ้านซื้อรถ รีโนเวทบ้านรถ เป็นต้นนะคะ สรุปก็คือมั่นคงมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ต่อมา ต่อมา ราศีสุดท้ายนะคะก็คือราศีพี่พิจิกพี่แมงปองอ่า สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะดาวเสาร์ได้โคจรย้ายไปอยู่ที่ภพสหัชชะสหัชชะแปลว่าอะไรอ่ะสหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงการติดต่อเจรจานะคะรวมถึงการสื่อสารเครื่องมือสื่อสารแล้วก็การเดินทางด้วยนะการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะตามนั้นเลยเมื่อดาวเสาร์ย้ายเข้าไปนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพิจิกพี่พิจิกของเรานะคะมีเกณฑ์ที่จะมีการติดต่อเจรจาหรือว่าการเดินทางที่บ่อยมากขึ้นนะคะอาจจะรวมถึงมีเกณฑ์ซื้อมือถือใหม่หรือว่าซื้อรถใหม่ภายในสองปีนี้ก็ได้นะคะก็ขอจบคำทำนายของสี่ราศีแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ